ไปครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะปลดล็อกนะครับเจ้ารอก Sea Hunter Think Pro ได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆน้ำสวยครับวันนี้น้ำนิ่งๆนะ ลมไม่ค่อยแรง ว่าแล้ว
อยู่อีกยาวนี่หว่า
โอ้ เห็นรถได้รู้เลยอะว่าใครอะโอ้โห ไม่รู้จักชงจากชวนเลยนะสองคนนี้
คุณมาอะไรป่านนี้
ไม่ตกผมไม่สนใจเวลาผมสนใจเทคนิคและฝีมือ
จะกลับกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวดูผมเงียบมานานแล้วใช่ไหม เทคนิคตีอ่ะมันต้องหายใจเข้าลึกๆก่อน แล้วค่อยตีออกไป วีดวีดวีดเอ้ยถ้าลอกผมวีดนี่จะต้องเป็นไซส์3 โลขึ้นนะผมบอกให้ก่อน บอกแล้วไงบอกแล้วอ้าวอ้าววิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยเอ้ยหุยขาดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้วทานแล้ว กินว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งลากเอาไม่ได้เลยเมื่อกี้เบรกไม่ได้เลยเบรกไม่อยู่เลย
สาก
ไอ้เหี้ย
คุณมองเห็นสากอ่ะ
โอ้ยแม่งดูนี่ดิผมเบรกงี้แล้วเนี่ยโอ้โหไม่น่าเบรกแรงเลยว่ะคุยเอ้ยกู แม่ง เสียความรู้สึกหมดมึงรอก่อนมึงรอกูอีกรอบนึงก่อน
แต่ว่าของจริงคือใครชมไหมล่ะ
เออโฉมน่าจะโฉมแหละใหญ่ด้วยเมื่อกี้นะ แม่งเอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน นิสัยเสียไงปรับเบรกแรงไปหน่อยเมื่อกี้เนี้ย นี่ไงนี่ไงเรียบร้อย นี่ไงเฮ้ยโอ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 ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่เอานะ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  เบาๆลูกเบาๆเบาๆเอ้ยไหนจานบอกไม่มีตัววะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปล่อยลากก่อนปล่อยลากก่อน มา มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย fuck you fuck you ยัดเป็ด ปล่อยปลาอีกแล้ว อะไรวะ อะไรบอกปลาไม่มีเจอปองไปเป็นไงแล้ว ไอ้ดีครับเรียบร้อยดีครับบอกแล้วครับ ได้ครับ ขึ้นมาครับเฮ้ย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  แล้ว มามามา บอกแล้วผมไม่ยอมแพ้พวกเจ้าหรอก นี่ใครบอกตัวเล็ก บอกแล้วตัวใหญ่นี่เกือบ30 นิ้ว บอกแล้ว บอกแล้วไม่พลาด
เฮ้ยไปกัน
แม่ง
บุคคลอยู่บักโดน
เจ้า
ดีกว่าวะ
เฮ้ยมันคนละฝีมือกันว่ะ ผมบอกแล้วยังไงก็ได้ เออกินไก่ มาแล้วกินไก่ปะนั้นเลย
เปิดเสียงจังหวะแก้ววะ
ตัวอะไรบอกหน่อย มาแล้วเฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า เร็ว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  อะไรวะเนี่ยมอม เฮ้ยนี่แม่งกินกัดยากมากเลยนะ มันทำไมมันกัดได้วะ แม่ง
กัดเองของผมก็ได้ตัวหนึ่ง
อุ้ยอ้าวเนี่ยเห็นไหมหลุดจริงๆด้วยถ้าผมไม่ยกขึ้นมา
กัดอะไรกัดมาเพื่อกิ๊กอ่ะ
ไม่กัดหนอนจาน